โอเคนะครับ ผมจะมาสอนการแก้ lag นะครับ คือการที่ FPS ของท่านนะครับ น้อยจนทำให้เล่นไม่ลื่นนะครับ อันนี้คือผม พยายามทำให้มัน lag ที่สุดแล้วนะ ปรับภาพสุดก็แล้วนะครับ แล้วก็อัดคลิปไปด้วยแล้วก็ แล้วไม่อยู่ในปราสาทนะครับ มันก็ยังประมาณ 50-60 เฟรมนะครับ ก็ ประมาณ 48 เฟรม 47 เฟรมนะครับ ดูไว้นะครับจำภาพตัวเลขนี้ไว้นะครับ ประมาณ 48 47 นะครับ 43แล้วเนี่ย ยิ่งประมาณยิ่งตรงเนี้ยอยู่เนี้ยยิ่ง lag ครับ เพราะว่าปราสาทมันใหญ่มาก โอ้40ครับ ตกสุด โอ้โห 27 ครับ ทุกคนเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้มันยิ่ง lag นะครับ ยิ่งผมแพนกล้องไปมานะครับไม่ lag กว่าเดิมอีกดูครับ แล้วจำไว้นะครับ ตัวเลขประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไปปรับภาพให้ดูนะ โอเคครับทุกคน อย่างแรกนะครับ คือคุณก็ ออกครับ เราต้องไปตั้งค่าระบบเลยครับ โอเคครับ เข้าไปที่นี้ แล้วก็ไปหาเลื่อนหา ตัวเลือกผู้พัฒนานะครับ หาก่อน นี่ครับ ตัวเลือกสำหรับผู้พัฒนานะ แล้วก็เลื่อนเลื่อน คือ DPI มันสูงไปมันทำให้ภาพ render สูงขึ้นไปด้วยนะครับ ผมแนะนำนะ 300 ไม่ก็ 350 นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย ปรับเรียบร้อยนะ คือมันอาจจะมีนิดหน่อยก็พอได้นะ ออกครับ โอเคนะครับ อย่างต่อไปนะครับ ทำให้เครื่องเย็นที่สุดนะครับ ผมทำให้เครื่องเย็นไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่นะ เดี๋ยวลมมันเข้ากล้องนะ อย่างต่อไปนะครับ ไปหาแอปที่ทำให้เกมลื่นขึ้นมานะครับ ผม ใช้แอปนี้นะครับ Game Boost Master Prime นะ Premium นะครับ ใครที่ใช้เป็นของฟรีหรือของเถื่อนก็ได้นะครับ ผมไม่ขัดนะครับ ปรับภาพกากาที่สุดนะครับ ปรับให้กากที่สุดนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับมา ผมจะเลือกเป็นที่Robux ใช่ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Boost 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 กดครับ มาดูว่า frame rate มันจะเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ อันนี้คือผมเครื่องร้อนมากๆนะครับ เครื่องร้อนจริงๆอ่ะ คือร้อนชิบหาย ตอนนี้คือจับแล้วก็คือรู้สึกได้เลยว่าร้อน เพราะผมเล่นในที่ อับนะครับ มันร้อน แล้วเครื่องผมมันเป็น Snapdragon ด้วยมันเลย lag นะครับ มันเลยยิ่งร้อนยิ่ง lag นะ เครื่องผมอ่ะ โอเคนะ มาดูนะว่าขนาดเท่าไหร่ ผมเอา เดี๋ยวต้องรอดูนะ คือตอนผมเล่นปกติไม่อัดคลิปแล้วก็เป็นหน้าตาพัดลมมันจะอยู่ที่ประมาณ60 เฟรมตลอดนะครับ ไม่เคยตกนั่นเลย นอกจากผมจะมาอัดคลิปแล้วก็ โอเคนะครับ ผมได้เข้าเกมเรียบร้อยนะครับ โอเค มาดูกันว่ากี่เฟรมนะครับผมจะปรับให้ดูนะ เอ้ย บัตรขึ้นก่อน โอ้โห 42 องศาครับ ทุกคนดูแล้วกัน ปรับโหมด gaming ก่อน ปรับสถานะระบบ ประมาณต้องรอดูอีก เอาโห เรียบร้อยหลุด โอเคนะครับ มาเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ตัวอะไรใหญ่ๆเนี่ย ปล่อยเข้าไปนะครับ ปล่อยเข้าฟาร์มไปนะ อันนี้คือผมปรับภาพสุดเลยนะครับ แล้วก็ปรับ render ให้มันไกลที่สุดแล้วนะ คือตอนแรกมันประมาณ น้อยสุด 20 กว่าเฟรมใช่ไหมครับ อันนี้ก็ คือผมปรับไปใช่ไหมครับ อันนี้ 3946 นะครับ จำไว้ จำตัวเลขนี้ไว้ ต่อไปนะครับ ไปปรับเป็น fast mode นะครับ อันนี้คือผมพยายามทำให้เหมือนเครื่องทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องผมมันโดยรวมมันมีผมมีแค่เครื่องเดียวแล้วเป็นเครื่องที่มันสเปคมันแรงนะครับ มันเลยทำให้มัน lag ไม่ได้ รอมันเสร็จครับไปเดียว คือมันทำให้มันเสร็จ lag ไม่ได้ครับ ทุกคนมันทำให้ lag ไม่ได้ คือผมจำลองว่าเป็นเครื่องท่านผู้ชมอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือการ คือทุกคนทำตามผมได้เลยนะครับ คือไปปรับภาพกากๆนะครับ เนี่ย ปรับภาพกากๆนะครับ ปรับภาพเป็นต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดเนี่ย คือผมปรับอย่างเงี้ย ถ้าเครื่องไอ้กากมันก็ปรับตามผมเลยครับ ปรับต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดเนี่ยเห็นไหมครับ ดูคนดู frame rate ครับ ดู frame rate ดีๆนะครับ 57 55 นะครับ จำไว้ จำ frame rate นี้ไว้นะ 55 59 60 เนี่ย ดูครับโดนไม่ขยับเลยนะ คือปรับภาพกากๆนะครับ แล้วก็ปรับ fast mode นี่มันไม่ lag ครับทุกคนนะ ดูดิ ลื่นมาก ลื่นแบบลื่นปื๊ดเลยอะ คือยิ่งมันยิ่งดีกว่านี้ครับ ถ้าเราทำเป็นมุมมองอย่างเงี้ย แล้วเดินแบบเนี้ย เนี่ย มันยิ่งมากกว่าเดิมอีก คือเราไปทะเลดูครับว่ามันกี่เฟรมนะ โอเค มาตรงนี้ดีกว่า ตรงที่โล่งนะ ประมาณ คือถ้าเนี่ยครับ 60 เฟรมเลยครับ เนี่ย พอมันโหลด map ทุกอย่างมันก็ 60 เฟรมนะครับ โอเคก็ ลองใช้ skill ดูนะครับ คือ skill มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ทนไปนะ นี่ครับ ก็พอใช้ได้นะครับ คือถ้าผมไม่อัดคลิปด้วยไปด้วยเนี่ยมันจะลื่นกว่านี้อีก แล้วเครื่องผมร้อนมากตอนเนี้ย คือมือผมแทบจะพองแล้วครับตอนนี้ 43 องศานะ คือร้อนมากๆนะ โอ้ ping อีก โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็สำหรับใครที่เครื่องไม่ลื่นไม่เครื่องไม่ค่อยจะลื่นเท่าไหร่นะ ก็ปรับตามผมได้นะครับ คือถ้าเครื่องใคร lag มากๆก็ปรับอย่างนี้ครับ ปรับอย่างนี้เลยเดินอย่างนี้เลยอ่ะเดินอย่างเงี้ย พยายามก้มไป เงยหน้าเข้าไว้ครับ เงยหน้าเข้าไว้มันทำให้เราลื่นขึ้นนะ หรือเปล่าผมไม่รู้ อ่ะลองก้มหน้าที่ frame เลยกี่เฟรม57 59ประมาณ59นะ ดูแล้วเงยหน้าเท่าไหร่58ว่ะทำไมก้มหน้าได้ frame rate เยอะกว่าก็ก้มหน้าอย่างเงี้ยเดินแบบก้มหน้าเดินนะครับทุกคนนะถ้าเครื่องใคร lag มากๆก็ก้มหน้าเดินนะครับ คือเครื่องผมมันร้อนนะครับทำให้ frame rate มันตกนะ ถ้าเครื่องผมไม่ร้อนขนาดนี้ผมว่าน่าจะไหวนะครับ ประมาณ60 เฟรม run ได้สบายนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเครื่องผมร้อนมากๆนะ ตอนนี้กี่เฟรมละ44โอเคก็ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ปรับตามผมแล้วลื่นขึ้นบ้าง หรือไม่ลื่นขึ้นบ้างก็ขอบคุณครับ